กิฟิล่าโอ้โหเจ็ดแต่ ไอ้สัสปวดท้องเลยกูไอ้สัสกิฟิล่า
ตัวไร
<laughs> หมูย่อแล้วน่ะ
หมู
อยู่ซ้าย กำลังมากลางมากลางแล้ว
อยู่ซ้าย
เพื่อนอยู่ตรงนั้นปะลากไปเล่นขวาให้
อ๋อเจอละมันย่ออย่างเดียวเลยวะ
ไล่กู เฮ้ยมันขู่อ่ะมันขู่อ่ะ
ผมไปปั่นซ้ายให้
มันขู่อ่ะมันขู่
เป็นครู
เออมันขู่เอ้ยเย็ดแม่ไม่มีไม้เลยไอ้สัส
แตก มีรูนะ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้แตกพร้อมกันเชี่ยอะไรวะน่าผมไม่ได้แตกพร้อมกันนี่หว่า
ไอ้น้อง
ไม่รู้ว่าเปไปก่อนเลย มาถึงก็คอนเทนต์เลยเอ้ย
โอ้ยยัดไม้น้อง
แล้วพี่ไปงกทำไม
เฮ้ยเจ็บจัง
พี่ไปงกทำไม
พาไปเลยไอ้สัส
มันต้องพับอยู่แล้ว
อยู่กู
ถ้าอยู่คอนโดนะข้างห้องด่าแล้วเนี่ย เบนซ์จะหมดแล้วสู้เขา
ปับแล้วเย็ดแม่ใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้สัตว์
จะหมดแล้วอุ้ยเชี่ยปั่นยังไว
ไปแล้วไป
พี่เบนซ์ปั่นซ้ายปั่นซ้าย
นั่นแหละมันไปนู่นแล้ว
จริงปะเนี่ย
ไปนู่นแล้วเขาเครื่องเสร็จตะเกีย
อ๋อมาอยู่ปั่นอยู่ซ้ายซ้ายกลาง
รุนอยู่ไหนวะกูวิ่งหารุนให้ดีกว่า
บ้านฟ้าไปแล้วพร้อมคนด้วย
เย็ดแน่ อย่างเฮี้ยเลยสัตว์ใครแก่วะโคตรเฮี้ยเลยสัตว์
ไม่รู้ พี่เบนซ์บ้านฟ้าไปทางเจ็บแล้ว
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลย
สะดุ้งดี
ตอนแรกกูไอ้หมูเย็ดแม่โดนกูแน่สัตว์กูจุ้ยหัวทิ่มเลยเย็ดแม่ตุ้มกูตกใจเลยสัตว์
แม่งมีรูนด้วยเนี่ย ไอ้ที่แล้วเพื่อนแม่งไปไม้บ้านฟ้าไปโดนตีด้วย
เออเดี๋ยวกูหาให้เดี๋ยวกูหาให้ ไอ้เหี้ยเอ้ยใครแม่งแก่วะไอ้สัตว์
เพื่อนหลงไฟ
นี่แตกไปดีแก่อ่ะเจอละ พูดอย่างมั่นใจว่ารูนตุ้มไม่ไอโนมันเห็นอันเดียวไง มันไม่ได้ตีสี่อ่ะ แต่มันมีรูนยังไงก็ต้องแก่อยู่ดีแหละแต่คือ <laughs> มึงต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดมีหลายอันน่ะ คือเมื่อกี้กูเกือบแตกไอ้เหี้ยกูอยู่โล่งด้วย
มาดิวะ มาดิวะ
อะไรพับไม้เหรอ
ใช่ใช่ครับ โอเคไล่ผม
อ๋ออะไรไฟไนท์อ่ะนะไอโอปอ
พี่ขอทีหนึ่งดิ ไหนขอทีหนึ่งเออ
หนึ่งอะไร
ไอ้ยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เวนเอ้ยเออ พี่ทำไมบนมันโล่งยังไงพี่ใช้ไม้หมดแล้วเหรอ
อะไรใช้ไปแล้วใช้แผ่นหนึ่งขวาบน
คือบนมันไม่มี
มึงให้กูใช้เลยสัตว์
พี่ ผมพูดเรื่องจริงจากใจ
ไม่งั้นมึงก็มาจู๊ตะเกีย ไล่ใครอ่ะ
ไล่ผม
ล้มแล้วน่ะตรงนั้นไม่มีไม้เออเกิน
ล้มล้มล้ม ไม่คือมันไม่มีเลยผมวิ่ง <chuckles> ตอนแรกผมวิ่งไปขวาแล้วก็วิ่งมาซ้าย
อ๋อเป็นเนื้อเรื่องเหรอได้ถ้าเป็นเนื้อเรื่องเล่นอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่ใช่เนื้อเรื่องไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ อยากเล่นเกมแบบไอ้นี่มากเลยอะ Dead of Night อะสนุก
ใช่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 
คนดูก็น่าจะสนุกนะใช่ปะ
สนุกดีโหลุ้นกันเต็มเลย ทำไมไม่มีใครปั่นไฟเลยวะพี่เชื่อปะ
มันอยู่กับกูเนี่ย ไปละเดี๋ยวกูช่วยเอง
ที่บนมันโล่งมากอะนะบนกลางอะ เนี่ยมีไม้อยู่ตรงเนี้ยที่เดียวเนี่ย
ไปแก่หัวเร็วมันกลับมา
อยาก แกะมันจะซ้ำมาดิ ทำไมซ้ำโอเคเข้าไม้แล้ว
72 72 72 72 72 72 72เอาไปมัน
แกล้งเป็นอีกแล้ว
72 72
แกล้งเขา
72อยู่กู
แล้วทำไมเครื่องมันอยู่แค่นี้วะเนี่ย
อยู่กู เอา
ถอดหัวกัน
72 72เอาที่นั่นแตกตายอยากบอกให้เพื่อนกูบอกให้กูบอกให้เพื่อนกูบอกให้วิ่งมา
72ไง
วิ่งมาสวยสวยสวย
เขาโดนหัวล้อใส่อ่ะ
72 72 72
ปั่นไฟแม่งเลยละกันถอนไม่ออกอันนึง มี4อันเอง
72
72แก้วเหรอ พี่72กี่รอบวะเนี่ย เดี๋ยวทำมั่งเดี๋ยวทำมั่ง
ไอโนกูว่าตัวนี้ไอตัวนี้รูปโลกชัวร์แน่นอนกูบอกเลยตัวนี้รูปโลกแน่นอนกูบอกเลย
อยาก72มั่งอ่ะ
มันเพย์สี่ชัวร์100%ตัวเนี้ยกูบอกเลยจบเกมมายังไงก็เพย์สี่
อย่าได้ขึ้นมาบนเด็ดขาดผม99ไว้เครื่องหนึ่งนะ ไปถอดหัวก่อน ผมอยากเอามั่งว่ะ
บูลลี่อะไรกูก็ไม่72เฉยๆกูไปเดินให้เขาตีด้วยกูไม่ได้บูลลี่เลย บูลลี่คือไปติ๊กไฟโรยๆอย่างนั้นน่าจะบูลลี่อยู่
อ่า บูลลี่ที่มัน
ไอ้เหี้ย อันนี้กูไป72ให้เขาตีฟรีเลยนะเว้ย อะไรวะ
ดีนะกูยังไม่ติดเครื่องก่อน แม่งแกะไม่ออก
เครื่องตรงมึงโดนแขวนมีคนไปติดมีคนไปแตะต่อมันนะมันทืบไว้นั่นนะ
เอาเหรอ อ๋อตรงที่ผมโดนแขวนหรือตรงที่มันโดนแขวน
ตรงที่มึงโดนแขวนอะหมดแล้วมั้งอะ
อ๋อผมปั่น99ไว้แล้ว
โอเค มันไปทางมึงอะ
ใช่แล้วผมยังไม่ได้ถอดหัวเลย ทำไมมันไม่โดนตันวะเฮ้ย
ไอ้โนมึง72นี่ไอ้เหี้ยกูยังไม่โดนตีเลย72
ได้ 72 72วู้ฮู้
มันเทสี
<laughs>
อันนี้สีอันนี้สี อะไรแล้วเพื่อน72 72เพื่อน72เอ็นมากูมากู
อุ้ยอุ้ยไม่ต้องถอดหัวแล้วติดเครื่องแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเหี้ยอะไรกูจะถอดหัว เออ โอ้ผมต้องถอดหัว4อันเลยวะอันสุดท้ายแล้ว
มึงไหวปะเนี่ยแทนที่จะไปถอดก่อนค่อยปั่นไฟไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันคือปะเนี่ยมัน99ไว้เครื่องนึง
ติดไปเหอะไอ้เหี้ยมันโดนไล่อยู่อะ
ผมถอดอยู่
ไอโนตายปะเนี่ย
ไม่ตายเดี๋ยวผมไปติดเครื่องบนก่อน
ครบแล้วเราเครื่องอะ ติดเลยมันเจ็บอยู่จะได้รู้มีโนวันป่ะ
ครับ ได้หรือ
ไอโนไปเทรดกับไอไปเทรดเพื่อนก่อนปะวะไอ้เหี้ยเพื่อนตายแล้วล่ะ เพื่อนมันจะโดนหัวแตกตายเอาไอ้เหี้ย เจ็บสอง
เอ้ย ยังไม่ติดดีว่ะช่วยกัน พี่รอติดเครื่องหน่อยดิ
ไม่อย่าพึ่ง กูฮิวเพื่อนอยู่เนี่ยตรงที่เพื่อนมันโดนแขวนเนี่ย
อุ้ยสวยเลย ไปเพื่อน
มึงต้องเทรดเพื่อนไปก่อนเว้ยโน
เพื่อน 72 ได้มันอ๋อมันมีบอลโล่
เฮ้ยเฮียไม่ตีน้องต้องล้มให้เพื่อนไปก่อนให้เพื่อนไปแกะหัว
ได้ พี่เครื่องจะติดอะเห็นมั้ยน่ะ
เฮ้ย
72
เจ็บสองเจ็บสอง
72 เฮ้ยโอ้โหเก่งใส่หัวกูอีกแล้ว
เออไม่เป็นไรให้เพื่อนไปแกะก่อนให้เพื่อนไปแกะก่อน
ไม่เพื่อนมันนับเวลาแล้ว อะไรวะเนี่ยเพื่อน เพื่อนไม่ดึงกูเหรออ๋อมันต้องติดหัว
อ้าว 72
72
เฮ้ยติดเครื่องก่อนนอนเดี๋ยวมาใส่หัวเนาะ
เรียบร้อยนี่ไงยังไม่ต้องติดเป็นไงล่ะ
เออให้มันไปแกะหัวก่อนเดี๋ยวมันตาย
ไปแกะหัวแล้วไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่
โอ้ย มัน
มันฟาดซ้ำเลยเหรอ
มันตีตามกู
อันแรกหลุดสาธุ
เอ้าเย็นไปแล้วติดเครื่องเฉยเลยไอ้สัตว์เด้อ
โอ้โหมันเอาเลยแล้วกัน ก็ติดเลยแล้วกัน
ใครติดเครื่องวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ไม่มีคนช่วยกูโน่
เดี๋ยวไปขอเครื่องนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้โนไอ้โนไอ้
โอ้โห ไม่รู้
เอสมันเปิดประตู มันจะออก
มันเปิดประตูมึงออกไม่ได้ฮัลโหล
เอาไอ้โน
<laughs> มันมีอะไรเหี้ยกว่าเกมนี้อีกไหมเนี่ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยแต่ละคน
ไปแกไปแกไปแก เอามันตายแล้วนะมันออกมันตายแล้วนะ
พี่ว่ามันแตกปะ พี่ว่ามันตายปะมันตายแล้วนะ
มึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรมันมีโนวัน
พี่มันออก
ตาย ไอ้เหี้ยเอ
มันออกประตู
สไอ้สัตว์ไอ้เอสกูแก
เอ็ดมันออกประตู
แบบ
เหี้ยอะไรวะหน้าไอเอส
โนไปช่วยเพื่อนดิมันมาหากูโน
ได้
โนโนช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อน
พี่หัวจะแตก หัวจะแตกแล้วช่วยอะไรเนี่ย
เร็วๆไปช่วยเพื่อนกูแทงหลัง
เร็วอะไรหัว
ด้วย
จะแตกแล
เอ้
ว
ออยู่กูอยู่กูอยู่กูเนี่ย
ขอบ้านฟ้าขอบ้านฟ้าอย่ามาบ้านฟ้าถอดหัวมันไป
เอ อ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อยู่กู เย็นแม่ไม้ใช้หมดแล้วไอ้สัตว์
มาบ้านฟ้า
ใครใช้ไม้อะไรวะ
หมดดีรออะไรอ่ะไม่รู้วิ่งไปไหนก็หมดเลย ไอเอสมึงเอ๋อเกินมึงออกประตูหัวแตก ขอร้องพี่เมื่อกี้ผมถอดไป4 เครื่อง
เออไปถอดเร็วอยู่กู
เหลืออีก2 อันถ้านี้ไม่ออกผมแตกนะเพื่อนกูขอนั้นน่ะ
อ๋อ
กูตายยากไปถอดแล้วเลยกัน
ไอ้โนช่วยกูด้วย
เดี๋ยวก่อนผมจะแตกกันดิ
กูยังไม่ได้แกะหัวเลย
99 สา
ไอ้เย็นเกมจะทำงานแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยนะเขาเปิดประตูทำควยอะไรวะนะ
พี่ ผมแตก พี่ลาก่อนผมจะช่วยพี่โนวา
ไอ้ช่วยกูดิบังมี
พี่ไม่ได้แล้วผมตายแล้วผมตาย
ไอ้บังเมียนบังเมียนช่วยกูก่อน
แล้ว ไอ้เล็กทำไมกูดวงซวยขนาดนี้วะเนี่ย
มึงยอมรับเชี่ยอะไรช่วยกู ไอ้โนมึงให้มันไล่ดิมันจะได้ไม่ตายมึงให้มันไล่
พี่ มันไล่ผมอยู่ มันไล่ผมอยู่
เฟอร์มินอลสวย โอเค ออกกูตายให้ออก
ไปด้วยไปด้วย ไม่ผมตายให้ผมตายอยู่แล้ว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 
ไปกูตายให้ มึงตายอยู่แล้วแต่มึงนอนมึง
ผมตายอยู่แล้ว
ไล่กูปะ มันไล่กู
ไล่
เงื้อ ไอ้โอโก
ผมตายอยู่แล้ว
้
เชี่ยอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ติดเครื่องแล้วไอเวนเอ้ย
เออนี่มีไหม ไปดูหน้าต่างก่อนค่อยมาเล่น
พี่ end game end game พี่
ไอ้โนมึงคานออกโนคานออก
หันออกอยู่นะ
คานออกได้ไม่ทำงานแถมไม่ทำงาน
ไม่ทำงานอะไรแล้ว
ไปหลุมไปหลุมเร็วๆไปหลุม
หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน
ไม่รู้ไปหลุม
หลุมอยู่ไหน
ได้อ่ะ
เอ
เอ้า
อ เออ
ไอ้น้อง
แม่งเอ้ย ไม่รู้แล้วออกไปเลยยังไงก็ตายแล้ว
ออกยังไงวะ เย็บไปเดี๋ยวมึงโดนกูเจ็บสองอีกทีนึงไงสัตว์ มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
เหี้ยอะไรวะนี่ โอ้
เจ็บสอง
72
เจ็บสอง
เอ็นเกม
เจ็บสอง
ร้อนหนึ่งครับร้อนหมดครับน้องๆ
เจ็บสอง
คือ
เจ็บสอง
อะไร ยอมเกมนี้ แตกหมด แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเอส ไอ้
มันโดนกูเจ็บสองไปแล้วไม่ต้องห่วง
มันโดนพี่ทั้งเกมอ่ะ72ทั้งเกมอ่ะโคตรแกล้งเด็กเลย ไม่เป็นไรเราตายให้เขา
ไม่ใช่เพสีไอ้สัตว์
ไม่คือ ไอ้เหี้ยเอสมันเล่นเป็นเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเปิดประตูออกเฉย
เหี้ยอะไรวะ